ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับมาวันนี้ผมพามาดูหลังคาที่จะขายรถเสี่ยตูมา <coughs> ของโตโยต้าครับแต่ว่าตอนนี้ใส่เชฟไว้ผมเคยรีวิวลงรอบหนึ่งแล้วครับ มาวันนี้ผม มาอีกรอบหนึ่งถอดเครื่องเสียงเรียบร้อย พามาดูข้างในถอดเรียบร้อยแล้วครับเครื่องเสียง หรือเป็นที่ทางการเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพร้อมจะยกครับสิ้นเดือนนี้ ยกลงแล้วใครที่สนใจก็ผมลงราคาไว้ 20,000 ครับใครสนใจก็โทรสอบถามได้มาต่อรองกับผมได้ครับ <coughs> นี่ครับให้ดูเบาะข้างหน้า ไม่มีรอยครับ เนียบๆไปเลย อันนี้เป็นผ้าบังฝนหน้าฝนครับ มาดูเบาะ <coughs> โอ้ไม้ปูพื้น เบาะข้างเลยแล้วเรียบร้อยอันนี้ ขาย 20,000 ครับใครสนใจก็ทักมาสอบถามผมได้หลังคาอยู่ที่สมุทรปราการครับ สมุทรปราการ นิคมบางปู ดูข้างๆ ดูรอบข้าง ผมเคยลงไปแล้วรอบหนึ่ง รอบนั้น ก็ยังขายไม่ได้ครับมีแค่สอบถามดูครับมา ผมลง 20,000 ถ้าใครสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ วันนี้ผมถอดเครื่องเสียงออกเรียบร้อย ให้ดูข้างในความเรียบร้อย นี่ ดูข้างหน้า ดูข้างหน้าไม่มีบุบครับ ใหม่ๆกิ๊บครับ ดูข้างบน บันไดไม่ให้ครับบันไดได้แต่หลังคา นี่ ดูไฟท้ายครับดูไฟท้ายข้างบน ดูข้างในยังสวยงามครับยังกิ๊บเลยครับ แต่ว่าเป็นรถแคป เป็นของโตโยต้าถ้าใส่โตโยต้าพอดีวางเป๊ะเลย ถ้าใส่อีซูซุก็ต้อง หนุนขึ้นนิ้วหนึ่ง <coughs> ของเชฟก็หนุนขึ้นนิ้วหนึ่ง ข้างบนก็ ยังปกติครับจากเดิมเคยติดตั้งหลังคาไอ้เครื่องเสียงมา ไม่มีรอยยิงครับ เก็บเรียบร้อย ข้างบนดูราวจงราวจับยังใหม่ครับกิ๊ก ถ้าใครสนใจก็สอบถามผมได้ครับ <coughs> รอยวางเครื่องเสียง ตู้เครื่องเสียง ให้ดูตรงไหนครับนี่ครับดูเบาะดูมุม ข้าง ให้ดูเบาะชัดๆว่ามีรอยมีอะไรไหม <coughs> ให้น้ำยาขัดก็กิ๊กครับ ขาย20,000ครับ ใบนี้ ถ้าโทรคุยต่อรองกันได้ครับ20,000ผมเปิดต่อรอง <coughs> พร้อมติดตั้งให้เดินระบบไฟให้ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องเปรมสองแถวด่วนด้วยนะครับ ช่องผมจะมี2ช่องครับจะมีช่องเก่าเปรมสองแถวด่วนแล้วช่องใหม่เปรมสองแถวด่วน2คือผม อีเมล มีปัญหาผมก็เลยทำช่องใหม่ ตามดับผมก็จะลง2ช่องนี่แหละ แต่ช่องฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ